สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะก็อยู่กับเกม LOL Wildrift นั่นเองนะครับผมนะฮะก็อยู่ ตัวเชลน่านะตำแหน่งป่าอีกแล้วนะครับผมนะแทบไม่มีใครป่าเลยนะครับผมนะอะไรเนี่ยกากัสบอกอาริไก่ เฮ้ยมึงมาถึงมึงเปิดประเด็นขนาดนี้เลยเหรอวะโหดจังวะ จริงเอาแล้ว อากาลิบอกพ่อตาย <laughs> อะไรวะเปิดประเด็นมาโอเคนะวันนี้คือผมจะมาเขาเรียกว่าเห็นลูลูนะครับผมนะก็จะมาแบบ combo มังกรกับลูลูเป็นมังกรยักษ์เลยนะครับผมนะลองดูว่ามันจะเป็นยังไงมันจะใช้ได้หรือเปล่าพอๆกับนาซัสหรือเปล่าผมว่ามันก็โอเคนะน่าจะไหวอยู่เลยนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเป็นสายทางกายภาพนะครับผมนะแบบออกกึ่งแท้งอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเพราะว่าผมไม่อยากโดดไปปุ๊บแล้วตายเลยนะฮะ เล่นสายเวทนี่คือแบบมันต้องแบบ ขึ้นอยู่กับทีมจริงๆนะ เอ้ยขอต่อเพื่อนให้ฟาร์ม เฮ้ยลีซินกลาง ช่วยเพื่อน โอ้โห โอเคแฟดไปโอเคได้สองแล้วกระโดดกลับมาเพื่อนโอ้โหโดนควีนอีก โอ้โหแม่งแฟดโอ้โหอัตติฟรีเลยกู ไอ้เหี้ยผมโดนควีนเดี๋ยวเมื่อกี้ โอ้โหไม่งั้นได้ triple kill เลยนะผมไปเอาเต่าข้างล่างดีกว่าทุกคน โอ้เต่าข้างล่างโดนเอาไปแล้ว ไปฟาร์มดีกว่าฮะ เก็บ stack ได้ kill 2ตัวต้นเกมถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐเลยนะป่าเนี่ยคือมันเราจะเกิดแล้วเราจะทำเกมได้ดีมากเลยนะฮะ มังกรจะเกิดนะอีก20วิ เฮ้ยมันเรียกมันกลับบ้านจะไปเตรียมของ มันจะกลับบ้านจะไปเตรียมของอ่ะโอ้โหมัน warp กลับไปทันตัวนึงผมกลับบ้านไปเตรียมของก่อนดีกว่าฮะมังกรจะเกิดแล้ว10วิ ฮะยาสูก็กลับบ้านเตรียมของอ่ะสวยรู้งานกันนี่หว่าต้องเป็นอย่างนี้รอมังกร แรงไหนมอนให้ไม่ได้อย่างนี้ให้มันรู้งานกันหน่อยฮะไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ โซนไว้ก่อนเพื่อนโซนไว้ก่อน เดี๋ยวขอติดไม้ติดมือสักหน่อยกันแล้วกันนะเฮ้ยเชี่ยมันเปิดแล้วนะ คือเชลน่านะครับผมนะฮะไม่จำเป็นต้องไปเปิดเองก็ได้นะเพราะว่ามันมี ulti ที่สามารถรวบศัตรูแล้วก็สามารถ last buff ได้เลยนะครับผมนะฮะ เรามาลุ้นกันดีกว่า โดดไปแล้ว สวยหูลูลูสวย เจโซก็สวย โอเคนะครับสวยฮะผมได้ double kill โอ้โหทีมนี้ สวย หูทีม combo อย่างสวยฮะเมื่อกี้ คือผมโดดไปลูลู combo ulti เลยผมตัวใหญ่นะฮะแล้วยกศัตรูปุ๊บยาสุ combo อีกรอบหนึ่ง โอ้โห ไอ้เหี้ยสุดยอดทีมจริงๆว่าทีมในฝัน ผมบอกไว้เลย ทีมรู้งานเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผมนานๆทีจะเจอนะผมบอกไว้ก่อน เฮ้ยอะไรเนี่ยมึงมาไงนี่ มาไงครับ มาไงครับ มึงจะกระโดดไปฝั่งนู้นกูรู้กูเก็บอันติไว้เอ้าไอ้เหี้ยกูแฟดตามเลยละกัน โอ้โหไอ้เหี้ยมันวิ่งไวจังวะเฮ้ย เฮ้ย ตายแน่กู โอ้โห เฮ้ยยาโซ โอ้โหมันน่าหิวเลย เฮ้ย เฮ้ยเจโซเก็บ3สวย ว้าว โอ้โหทีมเป็นงานมากเอ้ยผมชอบมากทีมนี้ โซกูดเพื่อน อ้าวยาโอโดนเอาเฮียคนไทยดีกว่ากูว่าทีมภาษาอังกฤษ เดี๋ยวไปเต่า โหทีมดีมากรอบนี้ ป่าที่ดีนะครับผมนะต้องเก็บ object ทุกตัวนะครับผมนะฮะ ถึงจะไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ควรที่จะเดินโซนแล้วเฮ้ย จะรักพี่เหรอน้อง เออ อะไร เฮ้ยเยอะยังอ่ะ เก็บไว้ ก่อนฮะ ไม่คุ้ม เดี๋ยวรอเต่าแทงปุ๊บแล้วโดดเข้าเลย รอเต่าเปิดป้อมฮะ โอ้โหมันไม่เอานะป้อมเอาปะโอ้ไม่เอาตีป้อมดีกว่างั้น กลับบ้านไปซื้อเดดแดนครับผมนะมันจะทำให้เราถึกขึ้น มันไม่เจอว่าถึกขึ้นหรอกมันทำให้เราตายยากขึ้นนะ เฮ้ยโอ้เยอะ ชิบหายแล้วเพื่อน ถอยก่อนก็ได้4ตัวนะ5ตัวปะ อากาลิ ultimate เอ้ยไม่ใช่อากาลิแอนนี่มัน bug นะครับผมนะคือถ้าใครผมบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าใคร กดพิมพ์แชททั้งหมดแล้วกดแบบว่าบอก skill นะว่า cooldown เท่าไหร่คือฝั่งศัตรูจะเห็นนะครับผมนะก็มี warp นี่ไงเห็นปะ <laughs> มีคนบอกนะว่าเรารู้นะ ก็เป็น bug อันนี้ก็เป็นข้อเขาเรียกว่าอะไรนะข้อผิดพลาดของเกมนะครับผมนะที่แบบนานแล้วนะแม่งก็ไม่ยอมแก้สักที โอ้ย เฮ้ยมันจะรอร้านเหรอ เฮ้ย สวย ผมเอามังกรกันดีกว่าฮะ เมื่อกี้ผมกะจะโดดช่วยเพื่อนไงแต่เพื่อนไหวอยู่แล้วครับผมเฮ้ยใครได้อะ เอาไอ้เหี้ยโดนัท ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหกู ผมประมาทเกินไป นี่ครับผม หนทางประมาท เป็น หนทางแห่งความตายไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่าเลย แค้นว่ะไอ้เหี้ยผมขอโทษทีมก่อนฮะ sorry dude ผมกดสมัยแบบช้าเกินไปฮะผมประมาทอะไอ้เหี้ยเอ้ยผมเห็นป่ามันตายแล้วไง no problem โอเคเพื่อนบอกไม่เป็นไร แต่นี่ของกูไอ้สัตว์ เฮ้ย ไม่มีอันติเอ้ยอันติจะมาแล้ว เอาสองตัวก็เอาแล้ววะ สวยผมได้สอง แล้วผมก็กำลังได้สามสวย โอ้ทีมดีมันแบบอะไรก็ดีไปหมดอะไรก็ดูง่ายหมดนะถุยน้ำลายใส่หน้าแม่งเลยไม่ตาย กดสมัยควอดคิวไปดิ โอ้ทีมดีอะไรมันก็ดีไปหมดว่ะชอบว่ะมังกรดีกว่าเอ้ยบาลอนเพื่อนมา เร็ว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  เป็นไงทีมรู้งานป่ะโอ้โหทีมมาช่วยแบบ แข่งขันมาก เอดีไม่มาช่วยวะ กำลังชมไปเมื่อกี้เฮ้ยพาตีนมาอีกไอ้สัตว์ ผมได้ มังกรกำลังจะมามังกรมาแล้วตีหุ่นเชิดอันนี้โดดไป ไปไหนเล่า โอ้โหเฮ้ยแม่งมันแฟดข้ามตามมันไม่ได้ครับเพราะรีซินเกิดทีมมันเยอะครับผมเอดีมันก็เกิด ถอยก่อนดีกว่า ชิ้นสุดท้ายเกมนำมันเล่นอะไรแปลกๆไหม คิดก่อนแต่มันแรงเลยนะถ้าแพ้ไปเราอาจจะโดนด่ายับเลยก็ได้นะ มีความไปได้มีความเป็นไปได้ที่เราจะโดนด่าฮะ ผมว่ามันเล่นดีๆดีกว่า ผมคิดว่าตอนแรกผมกะว่าจะออกคีอะไรประมาณนี้มันติดคีได้ป่ะมังกรอะอยากรู้อะ แบบตบทีติดคีติดคีอย่างเงี้ย มันน่าจะได้นะแต่เขาไม่น่าจะ เล่นกันหรือเปล่า ทำอะไรกันเพื่อน ลูลู ulti ใส่ผมแค่รอบเดียวเองฮะ ผมอยากให้ลูลู ulti ใส่ผมอีกอะ ผมจะบ้าคลั่งแน่ๆ เขาเรียกว่า มังกรโบราณกำลังจะมา Elder Dragon โบราณของจริงอันนี้ เฮ้ย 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 กูไม่สนแล้ว กูไปแล้ว มาดิ กูเปิดแล้วเพื่อน อ๋อโดนป้อมยิงตาย โอ้แล้วลูลูไม่ ulti เถอะบอกเอ้ยหรือมัน ulti ไปแล้วว่ามันไม่มี ulti ลูลูหรือว่ามัน cooldown อยู่วะ อันนี้ฮะมังกร หรือว่ามัน ulti เถอะผมไปแล้วว่าผมไม่ทันดูเลยทั้งนั้นนะเมื่อกี้ ไล่ตบอย่างเดียว เรียบร้อยผมน่าจะจบเกมที่โอ้13 นาทีถือว่าจบเกมไวมากเลยนะ โอเคนะครับผมเอายืนมอบเลย <laughs> ทีมดีมากผมชอบบางทีมแบบนี้นะฮะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะก็สำหรับมังกรกับลูลูก็แทบจะไม่ได้ combo กันเลยนะครับผมนะเพราะผมเล่นโซโล่นั่นเองบายครับผม